สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ไปซื้อมีดมาใหม่ครับนี่ มีดตองเก้าปอปลาครับ อันนี้ใบกบครับ เล่มละ350ครับนี่ ไปดาวมีดมาใหม่ ถอยมีดป้ายแดงมาใหม่ครับ ก็มาลับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับสำหรับ คนกรีดยางครับอันนี้ ก็ผู้บ่ได้กรีดยางก็เบิ่งเอาไว้ครับ เพื่อไป ผู้ใดมีสวนยางให้ลูกน้องกรีดก็ จะได้ไปแนะนำได้ครับ นี่ครับ นี่เขาเอิ้นมีดแมคโครครับนี่ ลักษณะมีดจะเป็นอย่างนี้ครับมีดแมคโคร นี่ครับ ถ้ามีดพุ่ง มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเต็มครับ เต็มหน้าครับ มื้อนี้ก็ หินหยาบซื้อ มาอันนี้ลองใส่เบิ่งครับเบอร์นี้ เบอร์ 410ครับ จะลองลับเบิ่งว่ามันจะใส่ดีกับมีดใบกบบ่ครับ อันนี้หินหยาบสำหรับเอาไว้ขาแต่งมีดครับ แต่งให้มันขึ้นรูปทรงก่อนครับ ว่าจะเอาเดือยลักษณะใด มักแบบใดก็แต่งให้ขึ้นรูปไว้ครับ วิธีการลับของผมก็ จะลับแต่ด้านใน อย่างเดียวครับ เพราะว่าเวลากรีดมันจะ มือเฮามันจะสามารถบังคับมีดได้ง่ายขึ้นครับ มีดจะบ่แกว่งครับ พอเราลับหูมีดด้านนอกเสร็จแล้วเราก็ลับหูมีดด้านในครับ ครับพอลับนี่เสร็จแล้ว สองด้านปุ๊บเราก็ลับเดือยข้างตรงนี้คือเดือยมันครับนี่ ครับ กล้องอาจจะนี่ครับเดือยมีดนี่ครับ ตรงนี้คือเดือยมีดหรือนอมีด ลับข้างในครับ วิธีการแต่งหินครับ แต่งคมลบขอบมันนี่ครับ ให้มันเข้ากับร่องมีดครับ นี่ครับ ร่องมีดจะเป็นมุมโค้งมุมเว้าครับนี่ หินเราบ่สามารถเข้าได้จั่งซี้ มันจะเป็นรอยอยู่ครับนี่ นี่ครับ กล้องอาจจะซูมบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะแต่งหินก่อนให้มันลงในร่องนี้ได้ครับ ครับ แต่งง่ายๆจั่งซี้ครับ วิธีการแต่ง นี่ครับ จะเป็นลบคมออกจะเป็นมนๆจั่งซี้ครับนี่ ครับนี่ ครับ นี่ครับ พอลับแล้ว ด้านนอกจะมีคมพันครับ วิธีการลับของผมก็คือ ขาคมพันออก แนบหินไปด้านนอกจั่งซี้ครับ แนบหินแล้วก็ถูออก ถูออกเลยครับ จั่งซี้พอครับ นี่ นี่ครับ มันก็จะบ่มีคมพันแล้วครับ ห้ามถูจั่งซี้เด้อครับ บางคนถูจั่งซี้ ถ้าถูลักษณะนี้มีดจะกรีดยากครับ เวลาเราไปกรีดมีดจะแกว่งครับ มีดทำจั่งซี้พอครับนี่ ถูแค่นี้ก็พอครับนี่ แนบหินมันได้เสมอแล้วก็ถู วนไปแค่นี้ก็พอครับนี่ วิธีขาคมพันครับ ครับ พอเราแต่งสีเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้หินตัวต่อไปเก็บรายละเอียดครับ นี่ครับ ใส่จนเหลือแค่นี้แหละหินนี่ ตัวนี้หินสีเขียวเด้อครับนี่ ตัวนี้จะเก็บรายละเอียด ลับคือเก่าล่ะครับ ลับด้านในคือเก่านี่ ลับด้านเดียวนี่ครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลามากครับ คลิปอาจจะยาวไปนิดนึงครับ นะครับ รับสองด้านคือเก่าแล้วครับนี่ สองด้าน ตัวนี้จะซอยเก็บรายละเอียด ให้มัน ง่ายขึ้นเวลาเราลงหินละเอียดครับ หินตัวสุดท้ายครับหินละเอียดก็คือ สำหรับแต่งคมครับ ครับ ครับ แล้วก็ลบคมพันคือกันนะครับลบแบบเดียวกันครับ อันนี้คือหินตัวละเอียดสุดครับนี่ ตัวนี้ไว้สำหรับ เก็บรายละเอียดของคมครับ ทำให้คมมันคมขึ้นคมนานครับ นี่ครับตัวนี้ แล้วก็เฮ็ดให้มีดมันมื่นมันลื่นนะครับ บ่น้ำยางบ่อาบมีดครับตัวนี้ ซอยเก็บรายละเอียดเก็บคมให้มันคมขึ้นครับ การลับคือแบบเดียวกันนะครับ ลับต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อครับมีดซื้อมาใหม่นี่ มันก็ยังบ่ทันได้ลงโตมันปานใดครับ บางร้านเขาก็จะมีแต่งมาให้ ลับมาให้บ้างแล้ว แล้วเราก็มาแต่งเพิ่มครับ แต่งให้มัน ตามที่เราถนัดครับ เดือยที่ผมใช้ก็ สิใช้เป็นเดือยใหญ่ครับ ลักษณะเดือยจะเป็นเดือยใหญ่ๆ มนครับ เป็นมนๆโค้งๆครับ ผมจะบ่เฮ็ดเดือยน้อยๆแหลมๆครับ เวลาไปกรีด เดือยน้อยๆแหลมๆอาจจะมีปัญหาครับเวลาไปโดนตายางหรือว่า ไปโดนลิ้นโดน เวลาเรากรีดพลาดไปโดนลิ้นหรือโดนตายางที่เราบ่เห็นครับ ที่มันฝังอยู่ในเปลือกยาง ลิ้นมันก็ เราเห็นอยู่ดอกลิ้น แต่ว่าเวลามันโดนขี้เส้นขี้ยางอาบแล้วบางเทื่อมันกรีดไปแล้วไปโดนข้างในมันครับ ที่ตอกลงไปข้าง มันเฮ็ดให้เดือยมีดยุบหรือว่าเดือยหักง่ายครับ ถ้าเดือยน้อยๆ ตายางคือกันครับ ตายางนี่กรีดไปบางเทื่อเปลือกข้างนอกบ่เห็นครับ มันฝังอยู่ด้านในจั่งซี้ เรากรีดไป ไปโดนมันนี่บางเทื่อมีดหักเลยครับ ถ้าเดือยน้อยๆแหลมๆ แต่กี้ผมก็กรีดคือกันเดือยน้อยๆครับ ปัญหาหลายครับ กรีดยากพร้อม บางเทื่อกรีดกลางคืนนี่ ไฟบ่ค่อยแจ้งปานใดก็โดนตาโดนลิ้นไป เราก็ได้มาเสียเวลาลับใหม่ครับ นี่ครับ ลับเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ พร้อมกรีดครับอันนี้ ใช้ดีบ่ดีเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตบอกทีหลังนะครับ ใบนี้ผมก็ยังบ่เคยใช้จักเทื่อดอก ใบกบนี่นะครับ